สมุทรสงครามเป็นแหล่งผลิตเกลือสมุทรแหล่งใหญ่ ปัจจุบันมีพื้นที่ทำนาเกลือกว่า ห้าพัน ไร่ ในฤดูแล้ง หลังจากเกษตรกรรื้อเกลือ จะเหลือเกลือจืด เกาะตัวเป็นแผ่นแข็ง ที่นำไปทำเกลือไม่ได้
เกลือจืดนะคะเราได้มาจากน้ำเชื้อคือการสะสมของเกลือเค็มนะคะมันจะตกผนึกอยู่ชั้นใต้ดินพอฝนตกเนี่ยก็จะกระเด็นขึ้นมานะคะ
ทุกสามปีเกษตรกรต้องขูดเอาเกลือจืดนี้ออกเพื่อปรับหน้าดินก่อนปล่อยน้ำทะเลเข้านา เกลือจืดที่เหลือจะคราดทิ้งไป
คนเฒ่าคนแก่ก็บอกเออเนี่ยมีเกลืออีกตัวหนึ่งคือเกลือจืดสามารถที่จะมาทำเป็นแป้งได้
คุณนงนุชเจริญฤทธิ์ประธานกลุ่มชักชวนสมาชิกค้นหาสูตรทดลองทำจนวันนี้เกลือจืดถูกเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์อย่างแป้งเกลือจืดตำรับโบราณ สบู่เกลือ เกลือขัดผิว ทั้งยังพัฒนาผลิตภัณฑ์นำสมุนไพรให้คุณมาเป็นส่วนผสม อย่างเช่น สบู่เกลือเหลว ดอกอัญชัน แป้งธนาคา
ก็ทำได้ตลอดนะครับแม้กระทั่งออกแดดนะครับ ออกแดดนี่มันจะคุณภาพมันจะดีมากครับ
แช่น้ำสามเดือนจะได้เกลือที่สะอาด คุณภาพดี เหมาะสำหรับทำแป้งเกลือจืด จากนี้นำไปคั่วให้สุกได้ที่
ขั้นตอนหลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้วมันยังไงต่อคะ
เราก็ต้องพักให้ เนื้อแป้งให้เย็นสักหน่อยแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปพอเราใส่น้ำลงไปแล้วก็ขยำ ขยำจนเนื้อแป้งหมดอะค่ะ กรองนี่ต้องกรองถึงสามรอบพอเรากรองครบสามรอบแล้วเราก็ปล่อยให้เนื้อแป้งขึ้นอืดนะคะ
ทิ้งไว้นานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณครึ่งวัน
หลังจากที่เราหมักแป้งครึ่งวันปั๊บก็จะมาเป็นตัวนี้
ค่ะก็ดีต่อชุมชนตรงที่ว่าชุมชนได้มีงานทำแล้วก็สามารถที่ว่าจะเอาเกลือผลิตภัณฑ์ในชุมชนน่ะเอามาทำใช้เองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อในท้องตลาด
ความรู้จากคนเฒ่าส่งต่อถึงลูกหลาน วันนี้นำมาพัฒนาต่อยอดเป็นอีกหนึ่งวิถีเพื่อดำรงชีวิต